สวัสดีท่านผู้ชมช่อง TRIOVER นะฮะ ก็วันนี้นะฮะ เราจะมารีวิว Catwoman นะฮะ กล่องนี้ ก็เป็นงานค่ายเดียวกับตัว Wonder Woman นะงานลิขสิทธิ์จีนนะฮะ กล้องอาจจะไม่เวอร์นะ พอดีกล่องมันใหญ่แล้วมันวางแบบค่อนข้างเต็มอ่ะเนี่ย สองมือเลย กล่องพอๆกับ MG เลยนะ ก็เลยต้องปรับมุมกล้องแบบกว้างๆหน่อยขออภัยด้วย อันนี้คือกล่องค่อนข้างยับนะ ได้มานานแล้วอ่ะ แต่ว่า เพิ่งจะมีโอกาสได้ต่อก็ดองได้ที่แล้วล่าสุดตัวเนี้ยค่ายเนี้ยก็เพิ่งออกตัว Harley Quinn ไปนะฮะเนี่ย เนี่ยด้านข้างก็จะเป็นตัวCatwoman ฟอร์มต่างๆ หน้าต่างๆ อีกอันก็จะเป็นโชว์ สรีระโชว์ จุดขยับลูกเล่นนะพวกเนี้ยก็จะมีตัวเนี้ยพิเศษก็คือมันจะแถมตัวมอไซค์ของแบทแมนมาให้ตามรูป ผมว่ามันอ้างอิงมาจากภาคของ โนแลนนะฮะ กล่องไปหมดแล้วช่างมันคือกล่องค่ายเนี้ยทำมาค่อนข้างบางนะ บางมากเลยเนี่ย บางมากกระดาษไม่แข็งอะไรเลยนะฮะ เปิดมาข้างในก็เจอนี่ คู่มือของ Catwoman สวยๆกลิ่นหอมหวนชวนใจ แล้วก็สีรถที่เป็นพวกโครงเหล็กก็กระจัดกระจาย การ์ดจีน ไม่ได้มีอะไรมาก ความพิเศษก็คืออย่างเงี้ย ชิ้นส่วนยางเนี่ยหนาปึกเลย นี่ ก็ เดี๋ยวลองประกอบลองรีวิวดูมันคละกระจัดกระจายมากเลยตอนนี้ <laughs> นี่ หน้าตาธรรมดีนะฮะ โอเคน่าจะต่อตัวคนน่าจะต่อง่ายแต่ว่าตัวรถน่าจะใช้เวลานิดนึงเนาะโอเคเราไปประกอบกัน โอเคฮะก็อันนี้ผมต่อส่วนตัวเสร็จแล้วนี่ body น่ารักแบบนี้เลยฮะ นี่ ถอดแว่นได้นะไอเนี้ยถอดให้เขามี เนี่ยเขามี part ผมแล้วก็หน้ากากสำรองใหม่อีกอันหนึ่งก็ถือว่าดีนะไอที่อยู่ข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยคือเป็นรถผมยังไม่ทันได้ต่อนะ ชิ้นส่วนเยอะเยอะใช้ได้เลยแหละ ถ้าจะต่อมันต่อสนุกเลยเอ๊ยยางหายไปไหนมันจะมีชิ้นส่วนล้อที่เป็นยางด้วย ดีมากเนาะ เนี่ยหน้า ดูดีดูดี ผิวเนียน ผิวงานผิวดีเนี่ยเราแสงก่อน เนี่ยงานผิวดีแล้วก็ แยกเฉดสีของตัว Catwoman ค่อนข้างดีนะก็จะมีเนี่ยสีออกเงินอันนี้ก็สีออก เหลี่ยมๆมีดำผสมบ้างเนี่ยแล้วก็มี สีฟ้าแซมๆเนาะ ดูดีดูดี part หน้าก็ให้มาเยอะอยู่นะเนี่ย ก็จะมีหน้าที่เราอยากจะติด decal เอาไปเล่นกับ Wonder Woman ก็น่าจะได้นะ แล้วก็นี่มีหน้าดุหน้าอะไรนิดหน่อยเนาะ แล้วก็นี่แขน ค่ายนี้ก็ดีคือมือเขาเนี่ยเขาทำเป็น เขาเรียกว่าไงทำเป็นยางเนี่ยมือเนี่ยทำเป็นยาง จับงออะไรได้ง่ายเห็นไหม ชอบอ่ะเขาแยกเฉดสีมาค่อนข้างดูดีนะ สวยสวยสวย เนี่ย แขนก็ยกได้ขนาดนี้เลย ไม่แย่ไม่แย่ เนาะ นี่มือก็จะให้มาค่อนข้างเยอะ นี่ก็น่าจะไว้จับมอเตอร์ไซค์เท่ๆแล้วก็มือแบ เยอะอยู่เยอะอยู่ แล้วก็อันนี้ ส่วนขา body ขา จะเห็นได้ว่าเป็นสีดำแล้วก็มีสีเงินตัดอันเนี้ยจะเป็นสีดำแล้วนี่ก็เป็นสีออกเทาๆอันนี้ก็เป็นสีเงิน เนี่ยนี่มีแบทแมนด้วย <laughs> เนี่ยทำ detail มา ค่อนข้างดี ก้นอะไรก็ดูเก็บรายละเอียดสวยอันนี้คือเวลา act ยืนนะอันนี้อีกอันหนึ่งจะเป็น body เวลาเล่นมอไซค์ มันก็จะ detail ก็อาจจะน้อยหน่อยพวกเนี้ย ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินแต่นี่เขาตัดทิ้งก็ไม่เป็นไรเพราะมันก็ได้ความสมส่วนแบบนี้มามันก็จะดูดี ดูเป็นตูดดูแบบนั่งค่อมอะไรได้ดีขึ้นเยอะเลยเนาะขยับไม่ได้นะตรงขาเนี่ยมันแค่เป็น ช็อเนี่ยเป็นจอยเสียบเฉยๆ เป็นจอยตายตัวขยับอะไรไม่ได้ เนาะเดี๋ยว ผมประกอบให้ดูว่ามันจะสวยแค่ไหนเนาะไป โอเคฮะก็ หลังอันนี้คือโหมดที่ผมประกอบแล้วนะก็จะเห็นได้ว่าสรีระนะฮะ เซ็กซี่เหลือเกินเนี่ยผมยืนให้มันเป็นแบบผู้หญิงชอบแอนตูดแล้วก็เขาเรียก LS นะฮะเนี่ย ก็ยืนได้ไม่มีปัญหาไม่ได้หนักอะไรสมส่วนนะ detail ดีสมมาตรอยู่นะฮะ เนี่ย <laughs> เนี่ยก็จัดวางอะไรดีก็ยืนได้ฮะไม่ใช่ปัญหาอะไรก็วางดีๆมันก็มี ความสมมาตรอะไรในตัวอยู่นะฮะ ระวังด้วย ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่แม่เสือสาวคนนี้ ไม่ใช่แม่เสือดิแมวสาวนะฮะ อยู่ได้ ก็ตัวนี้นะฮะก็จะเห็นได้ว่า จะมี detail อย่างหูตรงนี้เห็นไหมมันจะมีสีเงินเงินแต่นี้มันในกล้องมันเล็กนิดเดียว detail มันมีอะไรมากจุดขยับก็ พวกเนี้ยฟรีสไตล์เลยฮะขยับได้เยอะเพราะว่า มันไม่ได้ติดไหล่ไม่ได้ติดเกาะไม่ได้ติดอะไรเนี่ย หมุนได้เยอะเลยอันนี้ก็แขนข้อเสียก็คือไอ้มือจับอ่ะมันให้มาแค่มือแบบนี้นะฮะแต่ว่ามือแบบอื่นอ่ะมัน จับอาวุธเขาไม่ได้นะตัวนี้ ตัวอื่นมันเป็นมือจับตายเลยมีแค่เนี้ยอันนี้มันน่าจะเหมาะกับจับแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์มากกว่าแต่ก็ พอได้พอ act ท่าได้นะฮะ แล้วก็อันนี้ยืนเฉยๆนะไม่ได้อะไรเดี๋ยว ผมลองใส่อันนี้ ที่เป็นเอาไว้นั่งรถแต่ว่าเป็นโพสท่าเซ็กซี่เซ็กซี่ได้นะโอเคไปดูกัน อันนี้ฮะก็อันนี้นะฮะผมเปลี่ยน body เนี่ย เป็น body ที่ไว้นั่งรถแต่ว่าพอโพสท่าแบบ คุกเข่าอะไรอย่างเงี้ย ก็พอโพสได้ดูดีระดับหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเอาไปไว้กับโหมดนั่งรถดีกว่าถามว่าถ้าไม่เอา body นี้เปลี่ยนนั่งรถไอ้ body ปกติก็สามารถนั่งได้นะผมว่า ไม่น่าได้มีปัญหาอะไรเนี่ย อันนี้ body ปกติผมไม่ได้ body อ่ะมันจะต้องถอดหางแมวแล้วก็ไอ้ตัวแง่งเนี้ย ไปใส่แต่ว่าผมขี้เกียจถอดเนาะ ก็คงไม่มีปัญหาอะไรถามว่า ถ้าใส่ body เนี้ยเวลาก้มใช่ไหม มันจะเห็นเนี่ยถ้าใช้ body นี้นั่งรถก็คือมันจะเห็นเป็นตูดไม่สวยแต่ว่าถ้าใช้ไอเนี้ยเวลาก้มขับรถเนี่ย มันจะสวยกว่าฮะเขาเน้นฟังก์ชันนี้ โอเคประมาณนี้แล้วกัน โอ้ย โอเคฮะเดี๋ยวเราข้ามไปรีวิวตัวมอเตอร์ไซค์ให้ดูเลยดีกว่าไป และแล้วเราก็มาถึงไฮไลท์ของกล่องนี้นะฮะก็คือตัวเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ของแบทแมนนะฮะไม่ใช่ของ Catwoman นะ น่าจะเอามาจากซีรีส์โนแลนแหละทรงเนี่ย <laughs> โอเคมา เราว่าถึงเรื่องจุดขยับก่อนนะเอาจุดขยับง่ายๆคือล้อตรงเนี้ยพวกเนี้ยคือมันหมุนได้แน่นอนแต่ผมขออนุญาตไม่หมุนนะเนี่ยหมุนให้ดูเนี่ย มันจะหมุนได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะหมุนตามซีรีส์แบทแมนเลยข้างหน้าข้างหลังนะฮะแล้วก็ เวบ อันนี้ผมเอียงตัวรถไว้นะกระโปรงหลังตรงนี้เนี่ยขยับได้ ขยับได้แต่ว่า detail อะ ทำมาดีมีไฟท้ายด้วยสุดยอด อันนี้ไม่มีติดดีคออะไรเลยนะแล้วก็มีพาดนิดด้วยพาดด้วยนิดนึงเวลาต่อก็คือที่จริง ตรงเนี้ย บริเวณเนี้ยมันจะมีสีเขียวๆแต่ว่าผมลืมใส่ ก็เป็นข้อผิดพลาดไปนะฮะ อันนี้ก็ขยับได้ขาเหยียบเนี่ยขยับได้ สุดจัดไปเลยเนาะหน้ากากตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยหมุนได้หมุนเป็น จะโชว์ความเร็วรถก็เท่จัดเลย detail ดี ทุกอย่างที่เห็นลื่นๆไม่ใช่อะไรนะผมหยอดน้ำมันไว้นะฮะเพราะถ้าไม่หยอดคือมันแน่นแล้วก็กลัวหักพลาสติกจีนมันแบบ มันไม่มีข้อยางอะพลาสติกทำพลาสติกอะมันมีสิทธิ์หักเยอะนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้เห็นไหมว่าไอเนี้ยมันจะชิดกันมากเลยเราสามารถยืดออกได้ นี่นิดนึง ดูดีขึ้น มันจะห่าง ยืดก็เวลาตั้งมันก็น่าจะแอนนิดนึงฮะแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากถ้าไม่ถ้าเอาตัวละครผู้หญิงไปขี่ดีๆก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแล้วก็ตรงนี้ นี่ตรงนี้ จะเป็นคันโยกแล้วก็ปรับได้ นี่ ปรับมาอย่างนี้ก็ได้ หลุดแล้ว จอยตรงนี้มันสั้นนะเขาน่าจะทำมาให้ยาวกว่านี้นิดนึงแต่ไม่เป็นไรฮะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีพวกแฮนด์จับตรงเนี้ย ก็หมุนได้นะเนี่ยหมุนได้ไอ้เบรกตรงนี้น้อยๆเบรกตรงนี้น้อยๆก็หมุนได้ ทำ detail มาดีเนี่ยแล้วก็กางขึ้น อย่างเงี้ยก็จะเป็นที่จับของแบทแมน ทำได้สองข้างนะฮะ เห็นไหม ด้านหน้าก็จะมีไฟตรงนี้แต่ว่าเปิดไม่ได้นะฮะ <laughs> ไม่สุดขนาดนั้นนะอ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเราเอาตัว Catwoman มาใส่ดีกว่าไป เรียบร้อยครับผมก็อันนี้ผมจับ ตัว Catwoman นะฮะขี่รถเรียบร้อยแล้วนะ ผมไม่รู้ว่านางชื่ออะไรนะขออภัยด้วยนะฮะ โอเคนี่ก็จะมา สวยสดงดงามนี้นะฮะเนี่ยให้ดูแบบเต็มจอเลยนี่ อุ้ย <laughs> balance เขาไม่ได้นะฮะมันต้องมีขาตั้งนะหันก่อน เนี่ย แล้วก็ปรับองศาแขนดีๆฮะเมื่อกี้ล้ม ก็ปรับดีๆฮะ ขาล็อกตรงนี้นะฮะล็อกได้โอเคพอดีเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีเป็นข้อต่อใช่ไหมก็เอาน่องเสียบเข้าไปมันก็จะพอดีกับตัวที่รับขาพอดีนะ เนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าเราใช้ไอ้ body ตูดที่เป็นแบบเนี้ยเวลาหันหลังเห็นไหม เขาจะทำมุมเบ้าสวยเลยฮะ สะท้อนแสงกำลังดีเนาะ balance ไม่ได้เลยฮะ ตรงนี้ยกได้นะเนี่ย แต่ว่าถ้าจะยืนเฉยๆก็เอาขาตั้งลงดีกว่าหรือไม่ก็หาอะไรมาค้ำนะฮะเนี่ย ก็ดูดีนะไม่แย่ไม่แย่สำหรับตัวนี้ ก็มันออก ปีหน้าออกเอ้ย คลิปนี้น่าจะลง ปีหน้าพอดีแหละปีหน้ามันก็จะออกเป็นตัว Harley Quinn ก็ ตอนนี้มี Wonder Woman มี Catwoman Harley Quinn เดี๋ยวก็ตัวต่อไปจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะก็คงจะได้เอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูแหละ สวยสวยสวยมอไซค์อะ detail ดีมากเลย ถือว่าแค่มอไซค์ก็คุ้มราคาแล้วนะผมว่า โอเคฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง TRIOVER ด้วยนะครับก็ สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนขอให้ปีหน้าพบเจอแต่สิ่งดีๆสำหรับวันนี้พวกเรา TRIOVER ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ